ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปเร็วกันสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ของเหรียญยูนซีนะหายากสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังค์เนี่ยที่ผลิตใช้งานในปัจจุบันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นภาพพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ทางด้านหน้า ตรงขอบนี่ก็จะเป็น ร่องเป็นเฟืองเบิ้ลให้เป็นเหมือนกับปั๊มเบิ้ลนะครับ แล้วก็ ตรงขอบ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น รัชกาลที่เก้านะครับ เดี๋ยว มาดู ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางกันนะครับ เส้นผ่าจุดศูนย์กลาง เส้นผ่าจุดศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ นะครับ สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ครับสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ก่อนจะดูด้านหลังเอาดูเฟืองขอบเฟืองนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นเฟืองหยักนะครับ ไปด้านหลังต่อนะครับ ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นภาพของพระธาตุนะครับ เจดีย์นะครับ พระธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุนะครับวรวิหาร ออกใช้ในครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ โดย เนื้อเหรียญทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ซึ่งมีสีทองเหลืองนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ มีการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแปลงของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นรูปแบบ ปกตินะครับ แต่ว่า เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ย จะผลิตในรูปแบบของ เหรียญที่ระลึกนะครับ เป็น พระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับกรมทหารรักษ์ได้ประกาศใช้เหรียญ กษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ชุดใหม่นะครับ เพื่อปรับ ต้นทุนนะครับการผลิตนะครับ และทำให้ยากต่อการปลอมแปลงนะครับ โดยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ มีการเปลี่ยนชนิดโลหะจากอลูมิเนียมบรอนซ์เป็น มาเป็นนะครับเหล็ก ชุบทองแดงนะครับ ซึ่งมีสีแดงแทนนะครับ โดยที่มีขนาดนะครับ และน้ำหนักนะครับ ของน้ำหนักเหรียญนะครับยังคงเดิมอยู่นะครับ ส่วนลวดลายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงด้านหน้านะครับเหรียญนะครับ เป็นภาพพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พระชนมายุใกล้เคียงณปัจจุบันนะครับ อันนี้คือ เหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับ โดยเริ่มปรากฏ ใช้นะครับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นี้ครับ ในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ แต่ทีนี้มาดูนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงขอบนี้ก็จะเป็นสอง step เหมือนกันนะครับ แต่ ตรงด้านบนนะครับ ออกขวามือนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของประเทศไทยนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ถ้ามาด้านซ้ายหน่อยนะครับ ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ มาด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น คำว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าทางไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าสตางค์เป็นอาราบิกนะครับ ตรงกลางก็เป็น ตรงกลางนี้ก็จะคำว่าสตังค์นะครับ เป็นขั้นกลางไว้นะครับ อันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ราคาซื้อขายกันนะครับณปัจจุบันตามเพจนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาสิบบาทต่อเหรียญนะครับ อันนี้ก็นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันก็ขอฝากกดกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ